สวมวิกจิกส้นสูง ชาย ชาตโยดม แปลงร่างเป็นแดร็กควีนตัวแม่ จะกี่ปีกี่ปียอมยกให้เธอคนนี้จ้า ต้องบอกว่าบทบาทไหนก็ยังคงสะดุดและเป็นที่ชื่นชอบเสมอนะคะ ชาย ชาตโยดม คนนี้เนี่ยเป็นไอดอลของรุ่นน้องในวงการเลยละค่ะ เพราะว่ามาจากบทร้ายแสนดีอบอุ่น หรือบท แอล จี บี ที คิว พลัส เขาก็ใส่พลังเล่นสุดไม่มีกั๊กในทุกๆตัวละคร ล่าสุดนี้เพิ่งจะสวมวิกจิกส้นสูงนะคะ ปล่อยจริต แอล จี บี ที คิว พลัส แต่งเป็นแดร็กโชว์อลังการในละครช่องสาม มาตาลดา เดบิวต์เป็นตัวแม่ตัวมัมก็คือเกิกพลหรือว่าเกต จนคนดูตะลึงตึงกันไปเลยละค่ะ งานนี้นะคะยกให้เป็น เอ็ม วี พี ของเรื่องจังหวะนี้รางวัลต้องเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ